สวัสดีครับกับผมร้อยตรีธนาวุฒิ เปสสงเคราะห์ตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองร้อยอาวุธเบากองพันทหารที่สามกรมทหารที่สิบหกวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เครื่องหมายธงชาตินะครับ โดยตอนที่สมัยเด็กเนี่ย ผมเนี่ยจะได้รับคำสอนจากทางโรงเรียนเนี่ยว่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนาสีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยและช่วงนี้นะครับทหารเนี่ยที่ปฏิบัติหน้าที่ จะมีการติดธงชาติแล้วก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ประชาชนนะครับมีความรักชาติแล้วก็นำเครื่องหมายธงชาติเนี่ยมา แสดงเป็นเชิงสัญลักษณ์ ให้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยนะครับ แต่มีคำถามที่ผมเคยสงสัยในหัวมานานมากนะครับว่าทำไมธงชาติต้องมีสีแดงสองแถบสีขาวสองแถบแล้วก็สีน้ำเงินหนึ่งแถบอยู่ตรงกลาง ผมเคยสงสัยแต่ผมไม่เคยถามเลยนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยมี รุ่นพี่ ที่จบจากจปรนะครับมาบรรยาย ที่โรงเรียนในร้อย ก็ถามนักเรียนในร้อยครับว่ารู้ไหมว่าทำไมต้องมีสีแดงสองแถบสีขาวสองแถบสีน้ำเงินหนึ่งแถบอยู่ย่านกลาง ไม่มีใครตอบได้เลยครับ แต่ตอนนั้นพอไม่มีใครตอบได้ก็ได้คำตอบหนึ่งกลับมาครับว่าที่ ธงชาติไทยเนี่ยมีสีแดงสองแถบสีขาวสองแถบเนี่ยหมายถึงว่าประเทศของเรานะครับมีหลายเชื้อชาติหลายศาสนา แต่เราอยู่ร่วมกันภายใต้ ผืนแผ่นดินเดียวกันโดยมีภายใต้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขศูนย์รวมใจอยู่ย่านกลางของคนไทยทุกคนนะครับ ก็ทำให้ผมได้นึกนึกคิดถึงว่า ถ้าทุกคนทราบถึงความหมายของชาตินะครับอยากให้ภูมิใจในความเป็นคนไทยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยได้พาลูกน้องไปปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เสียเลือดเสียเนื้อ จริงๆเมื่อตอนสมัยผมเรียนเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจครับว่าคำว่าเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อปกป้อง อธิปไตยเหมือนบรรพบุรุษในอดีตเนี่ยเป็นยังไงแต่วันนี้ครับได้เข้าใจแล้วว่าการเสียเลือดเสียเนื้อมันเจ็บปวดขนาดไหน มันไม่ใช่เพียงแค่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับครอบครัวของ ตัวทหารเองก็ ต้องเสียสละ ในการรบครั้งนี้นะครับ ทหารไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังมีพี่น้องประชาชนที่สู้อยู่เคียงข้างไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆนะครับอย่างเช่นของคุณกันจอมพลังจิตอาสาหรือพี่น้องประชาชนที่ ให้กำลังใจไปทำอาหารช่วยเหลือสนับสนุนต่างๆมันแสดงเห็นถึงความสามัคคีของความเป็นคนไทยนะครับ ผมอยากให้เราเนี่ยภูมิใจเวลาที่เราได้ยินเพลงชาติหรือเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยขึ้นมาก็ ไม่ต้องอายครับที่ต้องยืนตรงที่จะต้องยืนตรง มันเป็นสิ่งที่ แสดงออกถึงความภูมิใจของเอกราชในความเป็นคนไทยของเรานะครับ